แหก จะเป็นหลายทัวปลาเลยพูล่ะเอา นี่เห็นไหม โอเคจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราจะไปป่าไปกินข้าวป่ากันนะจ๊ะ ไปเก็บกระเทียมป่ามาดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่า ไปเลยไป จะไปเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ เติมน้ำมันก่อนสักหน่อยนึงเผื่อ น้ำมันหมดกลางทาง เติมน้ำมันจ้ะมา ปั๊มไหนเอ่ยปั๊มสาม ไปเส้นทางเราจะใช้เส้นทางคริสตินาฮัมนะคะไป เออทางไปทางมารีสอร์ท แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ รถชมวิวไปเรื่อยสองพนอ คืออย่าหลับแล้วกันนะตากล้องไม่คุยก็ หลับแน่ๆในที่สุดเราก็มาเจอแล้วมาแล้วจ้ามาตามมาเรามาดูกัน มา มาดูกัน ออกป่ามันจะดูแบบว่าสวยนิดนึง เสื้อก็เขียว รองเท้าก็เขียว แถมกระเป๋ายังเขียวอีกให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติมา เรามาดูกัน เดินยังไงล่ะตากล้องเดินยังไงพี่นุ้ย เยอะแยะมากมายก่ายกอง เข้าทางไหน มีตั้งแต่ทางเข้าเลยเนี่ยมีตั้งแต่ทางเข้าเลยอันนี้ทั้งหมดทั้งมวล อือหือ เยอะ มาก ตากล้องฉันยิ่งขาสั้นอยู่ แหก โอ้ยมาพี่น้องมามาเบิ่งอันนี้เร็วๆโอ้ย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  เบิ่งนี่โอ้ยจะเป็นหลายทัวปลาเลยพูล่ะเอาแผ่นข้างหลังตากล้อง เยอะแยะมากมายมหาศาล ป่านี่ ธรรมชาติเขาเด้อค่ะ ธรรมชาติเฮาก็แค่ว่า ตัดได้กินได้ ถ้าเอาไปเฮาก็อย่าตัดไปเกินจริงเกินหลายเฮาเอาไปแค่เฉพาะที่เฮากินเพราะบางที่คือคนบ้านเนี่ย คนฝรั่งหรือคนสวีเดนเขาจะมาเก็บของคือจังเก็บเห็ดเทือนเขาก็เก็บมาเฉพาะกินคือจังซุ่มเฮาคนเฮาบ่ได้เอาไปเบิดเฮาเอาไปแค่กินมื้อนี้เฮาเฮาบ่ได้เอาไปขาย ถ้าผู้ใดอยากได้ก็แค่มาเก็บไปกินบางหม่องบ้านพื้นบางพื้นที่น่ะ มันจะเป็นเป็นเขาเอิ้นอิหยังเป็นพืชสงวนเด้อแต่หม่องนี้มันบ่แม่นพื้นที่สงวนเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ อันเขาอันนี้มาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนะ อุ้ย ยางลงนี่กินหินหินเลยล่ะ สุดยอด สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเพื่อนๆมาดู มาดูกันมาดูแบบธรรมชาติสร้างธรรมชาติบำบัด เก็บฟรีแถมอร่อยด้วย มาดูกัน มันไม่ใช่แบบ เออ มันจะเป็นดอกแล้วอ่ะ คือเรามาแบบ อือหือ ดูสิ สวยมาก คือ อืม นี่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 คือดอกน้อยๆมันนะ นี่ดูเพื่อนๆ เห็นไหม เออ นี่สวยงามกำลังจะเป็นดอกคือ เอาไปแต่พอกินเก็บแต่พองามนะคะ เพื่อนๆ ให้ดูว่าเก็บยังไง นี่มาถึงแล้วก็ถึงขั้นตอนเก็บนะจ๊ะเพื่อนๆ ขั้นอุปกรณ์ก็คือมีมีดหรือกรรไกรก็ได้ แล้วก็ใช้ถุงแบบซิปล็อก ที่ใช้ถุงซิปล็อกเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันจะเหม็น เหม็นในรถแล้วเหม็นมาก เหม็นแบบไม่อยากให้เราได้กินได้ชิมรสมันอีกเลย คือมันเหม็น เหม็นมาก เหม็นจริงๆ มาเรามาดูขั้นตอนเก็บ เก็บแล้วก็เก็บอย่างนี้ เราก็เก็บเอาเฉพาะต้นนี้นี่ มันก็อย่างนี้ก็คือเอามีดเฉือนเอาเราก็ ไม่ต้องถอนรากถอนโคนมันนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เก็บขึ้นมาประมาณนี้ เก็บสวยๆนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหม ก็เอาแค่นี้เอาเท่าที่เราไอ้นี่ได้ สวยงามพระรามแปด เดี๋ยวนั่งหงายหลังลงน้ำอีกนะคะ สวย อันนี้มันทำกินได้หลายอย่าง แต่นี่เป็นคนที่ แค่กินพอให้รู้รสก็พอ นะ กระเทียมป่าเนี่ย มันจะขึ้นอยู่แบบว่าทาง ทางน้ำไหลนะคะ ออกจะชุ่มๆ ดินมันจะเหมือนกับว่าเป็นดินร่วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาหาหรืออยากจะมาดู คือมันจะเป็นแนวป่า ป่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นต้นป่าอะไร ไม่รู้จักชื่อ แต่ คือมันจะไม่ขึ้นที่ป่ารกมาก มันจะขึ้นแบบ พื้นที่กว้างแบบนี้นะคะ แต่ระวังนะคะ มันจะมีเขาเรียกอะไรนะมันจะมีคู่แฝดนะคะ จะเป็นใบคล้ายๆกันค่ะ แต่อันนั้นมันกินไม่ได้ แต่นี้คือกินได้หมดนะคะ กินได้หมด นี่ มาดู คือบรรยากาศรอบๆ มันก็จะประมาณนี้ มาให้ธรรมชาติบำบัดด้วย มากินข้าวป่า เอานี่มาได้ ก็มาฟังเสียงน้ำไหล เสียงนก เสียงไม้ ธรรมชาติ ธรรมชาติได้จริงๆค่ะ มันได้ฟินจริงๆ อืม มันได้ฟิลมาก ก็คือตากล้องก็เพิ่งจะแบบว่า เอ่อ ลุกขึ้นได้แล้วค่ะ หลังจากที่ลื่นหงายหลังไปเมื่อกี้นี้ มันนางมีความรู้สึกว่ายืนอยู่ในดงแบบว่า ธรรมชาติล้วนๆ อืม ยิ่งกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ มาวันนี้ มาตำบักฮงจะตำมะละกอแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูซิวันนี้มีอะไรกิน อันนี้คือกินข้าวป่านะคะ เรากินข้าวป่าก่อนก่อนที่เราจะทำการเคลื่อนย้ายขบวน ชูรสใส่เยอะๆมา น้ำปลาร้าอันนี้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียของน้ำน้ำปลาร้าของแม่อีพิมพ์นะ นี่ คือไม่ได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่กินก็อร่อย นี่ตำหมักหุงค่ะ น้ำตาลนิดนึง ถูกใจตากล้อง ใส่ใส่ข้าว แล้วก็อันตำค่ะ ทะเลทะเลกินกันสองคนยังก็กินสิบคนมาป่า นี่เรากินอยู่ท่ามกลางใบกระเทียมป่า กินข้าวป่าจริงๆค่ะ กระเทียมป่า น้องระเบิงสมัคร นี่ตำจวดจวดจัดจัดขออนุญาตทิ้งตรงนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันสลายได้นัวเลิกวันนี้แหละพี่น้องเอ้ย นัวลึกเลย อันนี้น้ำปลา อันนี้จวดได้เวลาตำขวมสลับกินข้าวป่ากินข้าวป่ามะเขือเทศมีสิบบาท ว้า เป็นไง
อืม
หวานเค็ม เกือบเค็มใช่ไหม
อืมโอเคละ
โอเคแล้ว พี่น้องกูละเรือ
อืมสีสันสดใส
สดใส พวกนี้ไปล้างบ้านแล้วกัน กินอร่อยแซ่บๆ เออเอานี้แล้วกัน เอานี้แล้วกัน อืม อืม เกือบเข้มพี่น้องเลย อืม แซ่บ ผักมาจากบ้านอีก ผักมาจากบ้านอีก หั่นเอาใครหั่นเอามันไหม
อืม
เอาบ่
จะหั่นไว้
เอาบ่นี่เด้อทางนี้เด้อเด็ดเดา เอา
อยากกินปกติน้องสีนอกคลองมัน
อืม อืมแซ่บ แซ่บไม่ต้องบอกใครเด้อพี่น้องมากินข้าวปลาพุ่นละเขาเบิ้ง เขาก็ฮ้อนๆอยู่กว่า นี่ กินเลยค่ะนี่เห็นไหม อันนี้ก็ ไก่ทอด มา ธรรมชาติได้ธรรมชาติจริงๆวู้แซ่บหลาย มาพี่น้องแซ่บ ว้า
อ่า
ขากลับบ้านแล้วนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วกินข้าวป่าอิ่มแล้วดูถนนหนทางโล่งมากร่มรื่นชื่นใจ หายใจโล่งปอดโล่งตับมาก บรรยากาศโอ้ย ถึงหอดบ้านได้สัว อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะคะ บรรยากาศรอบทางกลับบ้าน ทุ่งนา ถึงจะไม่ใช่ทุ่งลาเวนด้า แต่ก็มีค่าทางใจนะจ๊ะ ฮิฮิว